เจ้าบ้านสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับได้ประตูออกนำในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายนะครับ90บวก4บวก5ไปแล้วครับตอนนี้ ทดเวลาบาดเจ็บ4นาทีนะครับ หมดเวลาพอดีครับ เอมิเลียโนบูเอนเดียครับ ตัวสำรองที่เพิ่งลงมาหมาดๆเลยนะฮะยิงประตู น่าจะเป็นประตูปิดกล่องให้กับเจ้าบ้านเลยครับเก็บ3คะแนนสุดสำคัญ ขึ้นไปรั้งอันดับ2นะครับ ต้องรอแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งคู่ต่อไปว่าจะเก็บชัยได้ไหมแต่ตอนนี้พวกเขาขึ้นไปอยู่อันดับ2แล้วครับสำหรับสิงห์ผงาดครับ
2-1
ส่วนอาร์เซนอลยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอดูภาพช้าครับเมื่อสักครู่นี้แบบ โอ้โหชุลมุนครับ นึกว่าจะไม่ได้ประตูซะแล้ว ดูครับ นี่ฮะ ซานโชมงชงเข้าไป วุ่นวายกันอยู่บริเวณกรอบเขตโทษสุดท้ายเป็นเอมิเลียโนบูเอนเดียครับได้ปั่นด้วยขวานะฮะ นี่ฮะเรียบร้อยเลย2-1ครับที่วิลล่าพาร์ค โอ้โห super save ไปหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันครับสำหรับดาบิดรายา เช่นเดียวกันกับเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับ สุดท้ายในช่วงท้ายเกมเป็น เจ้าบ้านนะครับที่คึกคักกว่าแล้วก็หมดเวลาแล้วครับ อูไนเอเมรี่กำราบทีมเก่านะครับ อย่างอาร์เซนอลไป2-1ครับ ขึ้นมาอยู่อันดับ2นะฮะ จบเกมที่วิลล่าพาร์คครับ